หลังจากนั้นครับ เอ ที ซี clearance ครับ มาครับ ขอ เอ ที ซี clearance ครับ request taxi I F R
Kansai ground Airbus with Charlie ready to taxi I F R.
Airbus taxi to and hold short of runway two four right using taxiway Echo three Lima Echo two Papa Echo eight Romeo Sierra one Juliet three Yankee Bravo one. Contact tower on one one eight decimal two when ready.
โอเคครับ รับทราบ clearance taxi
Taxiing hold short runway two four right via taxiway Echo three Lima Echo two Papa Echo eight Romeo Sierra one Juliet three Yankee Bravo one Airbus.
นี่ฮะนี่คือเส้นทางของการแท็กซี่ของเราในวันนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนนะฮะ <laughs> เอาล่ะครับ ก็เดี๋ยว contact tower when ready นะครับ ตอนนี้เราก็จูน Kansai Tower ไปก่อน ถัดมาเราต้องทำ checklist กันต่อนะครับ Flight Director on ครับ Flight Director อยู่ตรงนี้ครับ เอฟ ดี Flight Director on ครับ Heading on F C U Heading อ่าไม่ แล้วก็ Flight mode and annunciator uh, flight instrument check radar as required predictive wind shear system auto squawk code อ่ะ squawk code confirm ฮะ สี่หนึ่งหนึ่งสอง confirm take off briefing เรียบร้อย cabin report receive take off uh, config push button press นะ ecam take off อ๋อ ecam มันปุ่ม take off มันใช้ไม่ได้นะ กดไม่ได้เหรอ เออ กดไม่ได้ แต่ว่า confirm ว่าประตูเรียบร้อยนะ engine เรียบร้อยนะฮะ อ่า นี่ก็คือ taxi checklist นะครับ แล้วก็ในขั้นตอนต่อไปพี่อาร์ตเอาหน้าหน้าต่างมาให้ดูกัน ขั้นตอนต่อไปก็คือ before take off นะ ก็เดี๋ยวเราทำการแท็กซี่ไปแล้วก็ดู checklist ไปด้วยนะครับนะพร้อมแท็กซี่แล้วครับ เรา Control แปด กลับขึ้นไปดู Top Panel นะครับ เปิด Wing เปิด Nav ด้วยก็ได้ Strobe ก็ on เอาไว้ Seat Belt ก็ on ไว้ก่อน โอเค Take off ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยค่อยไปเปิดกันตรงตอนตอน line up ที่ runway แล้วนะครับ เอาละครับ เราเริ่มแท็กซี่กันได้เลยครับ Parking brake off Parking brake off อ่าทำการแท็กซี่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ดู เป็นไงครับ กว่าขั้นตอนหลายขั้นตอนนะครับ กว่าที่เราจะเห็นได้ว่ากว่าที่เครื่องบินจะสามารถที่จะแท็กซี่ออกไปได้เนี่ยนะฮะ นักบินเขาก็จะต้องทำหลายขั้นตอนนะครับว่ากว่าจะสำเร็จแล้วก็ทำการเดินเครื่องบินให้เราเอ่อออกไปสู่รันเวย์ได้เนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะ มาดูที่ตัว เดี๋ยวนะ พี่อาร์ตขอกลับไปที่หน้าจอนี้ก่อน เดี๋ยวจะแท็กซี่ไม่ตรงรันเวย์ <laughs> มาดูที่หน้าจอตัวนี้นะครับ ground speed นะฮะ จี เอช คือ ground speed นะฮะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือเครื่องบินแทบจะไม่ขยับเลย อ่า ground speed นะครับ ศูนย์ศูนย์สาม เราก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ เราก็จะเห็นละว่าตอนนี้เครื่องบินเขากำลังเดินทางอยู่บนพื้นนะครับ ในความเร็วที่ กี่น็อต นะ ด้วยความเร็วกี่น็อต ก็คอยมอนิเตอร์ไปนะครับ สำหรับการแท็กซี่ บนแท็กซี่เวย์นะครับ ก็ห้ามความเร็วเกินกว่า ยี่สิบ น็อตนะครับ สำหรับความเร็วที่ใช้ในการแท็กซี่บนแท็กซี่เวย์ เราจะต้องเลี้ยวขวาไปทางนู้นนะครับ ก็ตีวงอ้อมไป อ้อมไปทางขวา เดี๋ยวเดี๋ยวแพทจะหาซื้อ Track ไอ อาร์ แล้วล่ะ เวลาหัน หันหน้าจะได้แบบมีจอมันหันตามนะฮะ <laughs> อ่า เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปที่บอก เอ่อ สอนล้วนๆเลยครับ บอกทุกคนเลยครับว่ามันจะต้อง มีการ ทำอะไรขั้นตอนไหนบ้าง แล้วก็ เอ่อ ปุ่ม control แต่ละอย่างเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับ มาดู checklist กันอีกทีนะครับ Brake temperature check ครับ take off line up clearance obtain นะ อันนี้คือ before take off นะฮะ approach path of traffic engine mode selector now norm T C A S เอ่อ T C A S T C A S T C A S แล้ว mode selector แล้ว เอ่อ control เจ็ด ไปดูซิ T A R A ก็อยู่ในโหมด transmit กับ receiver อยู่แล้ว แต่ว่ามันกดไม่ได้นะครับ อันนี้ แต่ว่า checklist เขาบอกให้เราเช็ค ตรงนี้ exterior light นะฮะ set เดี๋ยวเราค่อยไปเซตตรงนู้น แล้วก็ sliding table <laughs> ก็คือถ้า ถ้า ถ้านักบินยังเปิด slide gate ออกมา เขาก็สั่งให้ปิดด้วยนะครับ อยู่ในหนึ่งใน checklist ของนักบินด้วยนะครับ เอ่อ เราตั้งค่า เรายังไม่ได้ตั้งค่า flex ใช่ไหม At acceleration altitude above clearance altitude above uh, acceleration altitude flap หนึ่ง F speed มาเราออกไปดูเครื่องบินข้างนอกกันของเรา เครื่องบินของเรา พี่อาร์ต้องใช้ flap หนึ่ง หรือ flap สองครับ flap สอง เราตั้งค่าเป็น flap สองไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ อาจจะถ้าผิดพลาด ถ้าผิดพลาด ถ้านักบินมาดูแล้วผิดพลาด พี่อาร์ตขออภัยนะครับ แต่ตอนนี้เราก็มีตัวข้อมูลนะฮะอยู่บนหน้าจอแล้วนะฮะ ถ้าเราดู checklist ตอนนี้ก็ยังไม่มี action อะไรให้เราต้องทำนะครับ เราก็แท็กซี่กันไปก่อน มีสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำก็คือมาดูที่จอนี้ ตั้งค่า Frequency ไอ แอล เอส หนึ่งศูนย์เก้าจุดสาม เรียบร้อย ตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้ว Data Performance นะ Take off we อืม Descent approach go round เรา อ่า เงยหน้าขึ้นมา <laughs> เจอพอดีว่าเราจะต้องแท็กซี่ข้ามกันไปฝั่งโน้นนะฮะ โอ้ เราก็อ้อมกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่เพื่อให้ทุกคนได้ได้เห็นความเป็นจริงเป็นจังของการบินนะครับ ก็เราก็จะค่อยๆทำการ operate ตัวเครื่องบินกันไปแบบนี้เลยนะครับ จากสนามบินคันไซ International Airport นะครับ จากสนามบินคันไซตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำการบินไปสู่สนามบินอินชอน ประเทศเกาหลีครับ ประเทศเกาหลีใต้ อาจจะต้องใช้เวลาในการ Taxi กันนานหน่อยนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นอยู่นะครับ เป็นเครื่องบิน เอ ไอ Plane ทั้งหมดเลยนะเป็นเครื่องบินที่เขา generate มาระบบนะคอมพิวเตอร์ในเกม มันสร้างขึ้นมา มาดูที่หน้าจอตรงนี้กันต่อฮะอันนี้มัน approach อันนี้ go round take off อยู่ไหน take off flex flex temp พี่อาร์ตขอใส่ สามสิบ แล้วก็กดปุ่ม flex temp โอเคครับ มีรถตู้มาขวางเราด้วย <laughs> Ground speed ตอนนี้เราอยู่ที่ สิบหก นะครับ เอาละครับ ข้ามฝั่งของสนามบินมา ข้ามฝั่งของสนามบินมา สปีดตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง นะ เบรกนิดนึง เบรกนิดนึง มันเกินไปอ๋อ แล้วก็ เอ่อ พี่อาร์ตจะต้องกดอันนี้ครับ ปุ่ม constraint นะฮะ อันนี้เพื่อนนักบินสอนมาครับ กดปุ่ม constraint ครับ เราจะได้เห็นว่าแต่แต่ละ ในแต่ละ waypoint ที่อยู่ในเรดาร์เนี่ยนะครับ เราจะต้องบินที่ความสูง ระดับความสูงเท่าไหร่นะ ถึงจะเหมาะสมนะครับ อ้าว แล้วสัญลักษณ์ในการแท็กซี่หายไปไหนแล้วล่ะ เอ่อ label ที่จะต้องทักพาพี่อาร์ตไป take off หายไปแล้ว เอ่อ คันไซ ground Taxi for take off Tax request เอ่อ taxi
Kansai Ground Airbus with Charlie request taxi to the active touch and go.
Airbus taxi to and hold short of runway two four right via taxiway Juliet three Yankee Bravo one. Contact tower on one one eight decimal two when ready.
Taxiing hold short runway two four right using taxiway Juliet Tree Yankee Bravo one Airbus.
เอาละครับ ได้แล้วครับ ได้มาแล้ว เมื่อกี้คงไปทำอะไรผิด June Kansai Tower แล้วก็เราจะไป Take Off กันนะครับทุกคน โอ้โห อ้อมมาไกลมากเลยครับ นะฮะ ในสนามบนสนามบินคันไซที่เมืองโอซาก้านะครับ ผู้โดยสารเราคงจะบ่นกันตายเลย ผู้โดยสารคงจะบ่นกันตายเลยนะฮะเราจะไปขึ้นที่รันเวย์ ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับ ก็คือรันเวย์ ยี่สิบสี่ ทางด้านขวานะครับ เอาความเร็วเกินไปแล้ว overspeed ไปกับตัวเรดาร์ของเราในวันนี้ Flight Plan Radar Range <coughs> ตอนนี้เราทำการแท็กซี่ไปจนถึง เอ่อ จนถึงรันเวย์นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปจอดหน้ารันเวย์นะฮะ แล้วก็ทำการ checklist กันต่อไป พี่อาร์ตขอดู checklist กันอีกที Auto Brake Max set แล้วนะครับ ตัวสปอยเลอร์เนี่ย เดี๋ยวนะ ขอกลับมาดูที่ จริงๆแล้วตัวสปอยเลอร์ก็ควรจะต้อง อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอสักครู่นะ Taxi and Hold Short ที่รันเวย์ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ก็ต้องทำการ checklist กันอีกรอบนะฮะ พร้อมกับประกาศให้ลูกเรือทราบว่าเรากำลังเตรียมพร้อมที่จะ take off แล้วนะครับ เส้นทึบ สอง เส้นและเส้นประ สอง เส้นนะครับ เป็นเส้นที่เราจะต้องทำการหยุดนะฮะ แล้วก็โฮเพื่อรอนะครับ แล้วก็ขอเอ่อ take off clearance ครับ
Kansai Tower Airbus ready for touch and go at runway two four right.
ไม่ใช่ละอันนี้
Airbus cleared for takeoff runway two four right left touch and go approved.
ไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ touch and go อ่ะเอ่อ
Cleared for takeoff runway two four right Airbus.
ไอ เอฟ อาร์ flight plan ของเราหายไปไหน เดี๋ยวพี่อาร์ตค่อยไปโหลด flight plan ใหม่ข้างบนก็แล้วกัน เอาละครับ ในขั้นตอนต่อไป parking brake ปลดอ่า spoiler arm นะ ปลด parking brake ครับ ดู checklist กันอีกทีนะครับ before take off ไฟด้วยครับ ไฟ lights the exterior light control แปด เปิดไฟให้หมด อ่า บอกผู้โดยสารด้วย บอกลูกเรือด้วย ว่าเรากำลังจะทำการ take off แล้ว Cabin crew prepare for take off Runway ยี่สิบสี่ อาร์ Parking brake set มาดูเช็คเอ่อ checklist กันอีกทีนะครับ Take off line up clearance obtain approach path check นะครับ engine mode selector engine mode selector norm check ครับ T C A S T A R A check ครับ exterior light set sliding table stow A T C clear off ไปได้เลย โอเคครับ ทุกคนเราพร้อมแล้วที่จะทำการ take off โอเคครับ set thrust ไว้ที่ไว้ที่ flex นะ set thrust ไว้ที่ flex นะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆทำการ take off กันไป วี วัน ครับ rotate ครับ Over speed เล็กน้อยโอ้ Gear up ครับ พี่อาร์ตจะ engage เอ่อ auto pilot นะฮะ เอ่อ request เอ่อ
Kansai Tower Airbus cancel landing intention.
เดี๋ยวเรา จะไปตามแผนที่ของเราต่อนะครับ
Airbus, your cancellation is received.
retry with the latest I F R flight plan
Kansai approach Airbus five miles southwest of Kansai request I F R to Incheon ready to copy.
Airbus is cleared to Incheon Airport as filed. Squawk four one one two.
สี่หนึ่งหนึ่งสอง Squawk Code ถูกต้องครับ Read back
Airbus cleared to Incheon Airport as filed. Squawk four one one two.
Airbus readback correct. Radar contact four thousand six hundred feet. Altimeter two niner decimal niner two continue to X-ray Zulu Echo turning and following heading tree tree five climb and maintain sixteen thousand feet.
Climb and maintain sixteen thousand feet.
Continue to X-ray Zulu Echo turning and following heading tree tree five climb and maintain sixteen thousand feet Airbus.
Airbus contact Kansai departure on one one niner decimal seven five.
โอเคครับ Acknowledge hand off ครับ
one one niner decimal seven five Airbus.
เอาละครับ ก็นี่พี่อาร์ตก็ได้ผ่านการ Taxi นะครับ แล้วก็ Take Off กันไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคงจะกดจบคลิปเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในช่วงของการ approach ก็แล้วกัน วันนี้เราได้เรียนรู้นะข้อมูลหลาย ๆ อย่างกันไปเลยนะครับ ว่าการ set up ค่าหลังจากที่ตัวเกมมันมีอัปเดตไปแล้วเนี่ย Airbus A สามสองศูนย์ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังไต่ระดับขึ้นไปที่ระดับ หมื่นหกพัน feet นะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็ปล่อยให้ Auto Pilot ทำงานนะครับ แม้แม้กระทั่ง Auto Thrust Auto Pilot ทุกอย่าง Navigation ทำงานทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ก็จบคลิปเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ